อือหือเรียกได้ว่ายุคนี้นะครับบรรดากลุ่มปิดต่างๆเนาะที่ทำการถ่ายทอดของศิลปินต่างๆนะครับหลายๆค่ายเลยเนาะก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าค่ายของโตเกียวมิวสิกนี่นะครับต้องยอมรับเขาจริงๆเนาะว่าเขามาแรงมาอันดับหนึ่งจริงๆนะครับช่วงนี้มาแรงสุดๆเลยนะครับไม่ว่าค่ายไหนศิลปินกลุ่มปิดต่างๆจะรู้ได้เลยนะครับยิ่งของวงนางเอกหมอลำเนาะนี่ก็เทียบไม่ได้เลยจริงๆนะครับเทียบกันไม่ติดเลยเนาะโตเกียวมิวสิกนี่นะครับอายุเพียงหนึ่งปีเท่านั้นนะครับภายใต้การบริหารงานโดยบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเรียกได้ว่าของเขานี่แรงจริงๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยผลงานที่คัดสรรการแสดงอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับของโตเกียวมิวสิกเนาะมีบรรดา เอฟ ซี ต่างๆนะครับรุมซื้อบัตรกันเข้าชมกันอย่างล้นหลามเลยจริงๆนะครับร้านแตกทุกคลิปเลยก็ว่าได้นะครับบัตรนี่ขายได้ เจ็ดแปดพัน ใบเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับบอสบิ๊กก็ออกมาเคลื่อนไหวเนาะโดยมีการโพสต์ข้อความผ่านเพจทิติวุฒิวารุณนะครับบอกว่าทำไมเวลา